สวัสดีจ้าทุกคน เราได้ก๋อยมาแล้วเราก็ทำอะไร เราก็มาปอก เราก็หั่น หั่นบางๆ เด้อทุกคนเด้อ หั่นบางๆ แช่น้ำเกลือ อันนี้คือน้ำเกลือ เกลือน่ะใส่หลายๆ จะได้จืด ใครจะทำกินน่ะนะ แต่ว่าหายากเลยแหละทุกคนเอ้ย ไม่ค่อยหาได้ง่ายหรอก ทุกคนดูเนื้อก๋อยรอบนี้เด้อ มันจะเหลืองๆ อันนี้คือก๋อยข้าวเหนียว แล้วก็จะมีคนสงสัยว่า ป้ายารู้ได้ไงว่าก๋อยข้าวเหนียว เพราะว่าเด้ อันนี้ใส่เอฟเฟกต์นิดหนึ่ง <laughs> รู้ได้ไงว่าก๋อยข้าวเหนียว อ๋อ เวลาเราไปขุดน่ะ เราสังเกตเครือ แต่ว่าป้ายาแปลกอยู่อย่างหนึ่งเด้อ ป้ายาสังเกตหลายรอบแล้ว ก๋อยบนเขาก็ก๋อยพื้นธรรมดาที่ไม่ใช่อยู่บนเขาน่ะ มันจะแซ่บผิดกันเนาะ เนาะตาเนาะ เนาะ ตากล้องก็ไม่ฮือไม่อือดอกเด้ มันจะแซ่บผิดกันตรงไหนรู้ไหม ก๋อยบนเขาอ่ะ มันแยกแยะไม่ออกว่าอันไหนข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะ พอเราขุดมาเนี่ย ตอนเราไปขุดเนี่ยเราก็ว่าข้าวเหนียวนะ เพราะว่าเครือเขาจะไม่เหมือนกันนะ ก๋อยนะ ข้าวเหนียวน่ะ เครือแล่ๆ ส่วนข้าวเจ้าน่ะ เครือขาวๆ มันก็ไม่ได้ขาวจั๊วะเด้อล่ะ ไม่ใช่พากันไปเดินหาเครือขาวจั๊วะเด้อ อุ๊ย มันจะขาวประมาณไหนวะ เดี๋ยวหาดูก่อน ไม่มีดอก เขาก็จะเครือนวลๆ เออ ไม่ขาวดอก นวลๆ สำหรับคนที่ชอบไปขุดก๋อยนะ แต่คราวนี้เรามาสังเกตดูเครือก๋อยอะ เวลาเราขุดมาใช่ไหม เราเลือกแล้วเด้ อุ้ย อันนี้เครือข้าวเหนียวแน่นอน ก๋อยข้าวเหนียวแน่นอน บนเขาอะนะ สาที่ป้ายาเคยทำมานะ บนเขามันจะไม่เหนียว มันจะเจ้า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  มันจะไม่หนึบหนึบหนึบมานะ โอ้ย จะบอกยังไงดอกถูกนะ คราวนี้เราก็เลยบอกการันตีไม่ได้ว่า มันจะเหมือนกันไหม ระหว่างเครือก๋อยอ่ะ เออ สมมุติเราไปขุดบนเขาอ่ะ อันนี้สมมุตินะ ใครที่ขุดก๋อยบนเขานะ เราเลือกเครือแล้วอ่ะ เอาตามเครือแล่ๆ นะ เป็นก๋อยข้าวเหนียว พอเอามาฝานแล้ว แช่แล้ว เอามาทำกินแล้ว มันก็ยังไม่เหนียวอยู่ เนื้อมันก็ไม่เหลือง มันก็ขาวๆ เหมือนกันหมด ป้ายามาตั้งสังเกตดูว่า ป้ายาเคยขุดก๋อยบนเขานะ หัวใหญ่ใหญ่ ทุกคนเลย หัวใหญ่กว่าข้างล่าง เขาไม่เอากันก็บ่จักเลยเนาะ เราก็เอาติ พอเอามาเฮ็ดแล้วมันบ่แซ่บแหมทุกคน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าระหว่างก๋อยแบบพื้นบ้านเฮาธรรมดาอย่างเงี้ย ทำไมมันถึงไม่นั่น ก็เลยมันจะแยกยากนิดหนึ่ง อันนี้ขั้นตอนนี้เราจะแช่น้ำเกลือ 2 คืนนะ ทุกคนใส่เกลือหลายๆ เด้อ มันจะได้แบบ มันแช่ทางกันยังไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เวลาเราใส่เกลือน่ะ เราต้องใส่เยอะๆ เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเค็ม ไม่ใช่หน่อไม้เนาะ ไม่ต้องกลัวเลย ก็ก๋อยนี่ใส่ไปเยอะๆ ยิ่งดี อ่ะ ป้ายาไปด้วยก็ใส่ไปด้วย เกลือเม็ด ให้ใช้เกลือเม็ดนะทุกคน อย่าใช้เกลือป่น เพราะถ้าใช้เกลือป่นแล้วมันเปื่อย เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ หั่นไปเรื่อยๆ ใส่ไปเรื่อยๆ ใส่เยอะเท่าไรยิ่งดี พอ 2 คืนเสร็จแล้วเราก็จะเอาลงน้ำดีเนาะ พอลงน้ำดีเสร็จแล้วปุ๊บก็เอาน้ำดีไว้ 2 คืน ช่วงระยะที่เวลาเราลงน้ำดีอ่ะ หมั่นไปเที่ยวไปกวนไปคนเขาด้วยเด้อทุกคนเด้อ คนไปแบบซาวซาวซาวนะ ให้เขาแบบทั่วถึงกันเนาะ เพราะว่าถ้าเราไม่ซาวมันจะนอนแปะติดกันอยู่ แผ่นที่โดนน้ำดีก็โดน แผ่นที่ไม่โดนน้ำดีก็ไม่โดนนะนะ ไปซาวซาวซาวให้เขาทั่วถึงกัน จริงๆเราต้องแช่น้ำไหล แต่ตอนนี้ก็หน้านี่ก็แช่ได้แล้วแหละ เพราะว่าน้ำไหลเข้าบ่อ ฝนตก โอ้ย หั่นยากแท้เนาะ มีดก็ได้ มีดหั่นไปหั่นมาก็ไม่คมเลยเด้ เพราะว่ากอยนะเขาเป็นอะไรที่แบบกัด มือก็ใช้มือธรรมดาไม่ได้เด้อทุกคนเด้อ ต้องใช้มือเหล็ก หรือไม่ก็ใส่ถุงมือ ไม่งั้นมันกัดมือ มันบาง บางจ้อยร่อยเลยแหละ บอกเลยเลย ทุกคนลองเอาไปทาหน้าดู บัดหาหน้าเป็นฝ้าจะขาว <laughs> ลองเอาไปเด้อ เดี๋ยวป้ายาให้ ลอง ใครลองแล้วได้ผลยังไงมาบอกด้วยนะจ๊ะ เริ่มออกนอกเรื่องแล้วเด้ ฝานบางๆ เท่าที่จะบางได้เนี่ยทุกคน ปกติเขามีที่ใส่อะ ใส่จุดจุดจุด อันนี้ซื้อมาแล้วมันเป็นที่เหมือนใส่มันฝรั่งอะ มันมีลวดลายด้วยเนาะ มันใส่ไม่ได้ มันใส่แบบ มันไม่บางอะ มันเป็นมุ่นๆไปเลย มันก็เลย โอเค ไม่เอาดอก อันนี้ก็ไม่เอาดอก มันไม่บาง ดูหัวนี่แม่ทุกคน เหลืองอุ้ยหุย เหลืองสวยงามแท้ๆ เหลืองยังไงดอก เหลืองอุ้ยหุย ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมาก จะมากตรงนี้แหละนี่ ตรงปอกแล้วก็มาหั่นเนี่ย ถ้าปอกแล้วเอาแบบนี้เลยไปลงน้ำเลยน่ะ ได้นะ โอ้ย ไม่ต้องยากเลย คุณน่ะ แผ่นนี้เหลืองอ้อยเลยทุกคน น่ากินมาก อ้าว ตากล้องเป็นอะไร หลับไปละมั้ง เว้ย ป้ายาจะใส่เกลือให้หมดถุงเลย เพราะว่าป้ายามีอีกถุงหนึ่ง เดี๋ยวมาใส่อีก เราต้องใส่เกลือบ่อยๆเนาะ ใส่เกลือเยอะๆ จริงๆแล้วก็เทใส่เลยก็ได้ดอก แต่ว่า กลัวไม่ทั่วถึงกัน แล้วก็จะใส่กอยไปจักชั้นหนึ่งเต็มๆ แล้วก็เทเกลือลงไปอีก ป้ายาใส่น้ำหลายไปบ่ น้ำกอย จริงๆแล้วเขาไม่ได้ใส่น้ำดอกเด้ พอเวลาเขาโดนเกลือแล้วเขาจะออกน้ำมาเอง พู้นน่ะ เสียงเกลืออยู่ทางใต้นะ ว้าย หัวนี่มันคือใหญ่แท้ละบัดทีนี้ ปาด แต่ปาดทางไหนละบัดนี้ โอ้ยเนาะ ให้คนน้อยมาปาดอันใหญ่เนาะ นี่ จั๊วะจ๊ะไปเลย ต่อให้เราล้างดียังไงก็ ดูเหมือนเปื้อนเลยทุกคนเอ้ย เดี๋ยวเราไปแช่น้ำเนาะ มันแช่น้ำอีกหลายน้ำ แช่น้ำเกลือก็ 2 คืน ไปลองน้ำดีอีก เราเอาลงน้ำน่ะ ต้องลองน้ำเนาะ เวลาเราไปคนเขานะ เราก็ลองไป แต่ก่อนทำน่ะ เอาตะข่ายเขียว เดี๋ยวนี้ หาเครื่องทุ่นแรงแล้ว ตะกงตะกร้าก็ใส่ไปได้เนาะ แต่ก่อนเอาตะข่ายเขียวมาใส่ พอเช้ามาก็ไปแล้ว ไปลอยก๋อยเล่น <laughs> ลากไป แล้วก็ไปคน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  ให้เขาแผ่นที่นอนอยู่แปะติดกันน่ะ ให้กระจายออกเนาะ เน้นที่สุดก็คือเกลือนี่แหละทุกคน ถ้าเราแช่น้ำเกลือได้ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่จืด ถ้าเราแช่น้ำเกลือได้ ถ้าความเค็มพอ เหมือนเราเฮ็ดปลาร้าแหละ แต่ปลาร้าก็ยังเค็มไม่เท่าก๋อยเด้อ ก๋อยใส่ได้ขนาดไหนยิ่งดี ไม่มีการเปื่อย
แต่ก่อนขุดไปขายโลเท่าใด
หืม
แต่ก่อนขุดไปขายโลเท่าใด
แต่ก่อนนะ ป้ายาจะบอกนะ ป้ายาขุดไปขายอ่ะ ขุดกับพ่อบ้านนะ กว่าจะได้ก็มาทำอย่างนี้แหละ โลละ 8 บาท นั่งขายนะ โลละ 8 บาท เออ ส่งเขาโลละ 7 บาท ถ้าเขาเอาเยอะลดเหลือโลละ 5 อีก ประมาณนั้น
เดี๋ยวนี้โลละ 60 บ่
เดี๋ยวนี้โลละ 60 นั่งขายโลละ 80 เขารับไปถึงน่ะ เขารับยกถุง 10 โลเลยน่ะ โลละ 60 ถ้านั่งขายน่ะ โลละ 80 ดูมันต่างกันขนาดไหน ป้ายาขายตั้งแต่สมัยโลละ 5 บาท 6 บาท 2 โล 15 เอา เขาซื้อไปกินเนาะ เขาบอก 2 โล 15 ได้ไหม เอา ได้ก็ได้ละเนาะ มันสิเคยยากก็อยากขายเนาะ เดี๋ยวกว่าสิแบกกลับมาบ้าน วันไหนไปฟุกๆ เข้ามาจากทางไกลมารับก็ เออ เขายังชั่วหน่อย เขายกถุง 10 โลไปเลย ถ้าว่าเราไปนั่งขายเองก็กว่าจะได้ทุกคนเอ้ย แต่ก่อนนะโลละ 5 บาท 6 บาทก็ขายยาก ขนกลับมา 2 วัน 3 วัน แต่ก๋อยนะยิ่งอยู่นานก็ยิ่งหอมยิ่งอร่อยเนาะ ก็ไม่ได้ว่าตรงนั้นดอก แต่โอ้ย ตลาดกับบ้านก็ 6-7 โลมันไกลเนาะ โอ้ย <laughs> ว่าไปเล่าเรื่องความหลังความชีวิตก็จะยาวไปอีกแล้วเนาะ เอาแค่นี้แหละ เดี๋ยวมันจะยาวยืดเยื้อจนเกินไป เดี๋ยวป้ายาขออนุญาตทำต่อก่อนเด้อ ยังไม่เสร็จหรอก หนึ่ง เหลืออีกกองหนึ่ง สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณนะจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย โอ้ย ถ้าได้เล่าความหลังความเก่าแล้ว จบไม่เป็นหรอกเด้ ใครอยากฟังทักมาเด้อ เดี๋ยวจะเล่า